<laughs> อยากกลับ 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 อืม เข้าตะเข้ากระเป๋าเองเลย โอเค เสร็จแล้วนะครับ กลับบ้านได้
น้องแมวนะคะมาแก้ทรงนะคะ อันนี้เจ้าของเขาตัดมาเองนะคะ มาตัดอย่างเดียวไม่อาบน้ำนะ เจ้าของใช้ทริมเมอร์ตัดมาจะสั้นหน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ช่างจะดูให้เจ้าของอยากได้ทรงสิงโตแต่ว่าตรงคอมันคือตัดมาเยอะแล้ว เดี๋ยวดูให้แล้วกันก็จะเหลือแผงคอไว้ให้ได้เยอะที่สุดละกัน อันนี้น้องมาตัดขนอย่างเดียวไม่อาบน้ำนะคะ แล้วเป็นแมวเขาเรียกว่าแมวรุ่น แมวรุ่นก็คือประมาณ ห้าหก เดือนอะไรเงี้ย ก็จะค่อนข้างที่จะอารมณ์แปรปรวนง่าย แล้วก็ไม่นิ่งนะคะ เออเดี๋ยวเสร็จแล้วมาดูกันอีกที อันนี้จะมาแนะนำสิ่งแรกที่ควรจะทำเวลาจะตัดแมวไม่ว่าจะเป็นแมวตัวเองหรือว่าแมวลูกค้านะคะ นี่ค่ะ ก็คือนี่ตัดเล็บน้องก่อนนะ ไม่งั้น น้องจะข่วนจะจิกเราได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งควรจะใส่คอลล่าป้องกัน ไม่ให้น้องหันมากัดอุปกรณ์ หรือว่ากัดมือเราได้นะ คอลล่าก็มีหลายรุ่นหลายแบบก็ต้องเลือกให้เหมาะสมกับน้องแมวนะ เดี๋ยวใส่ให้ดู นี่นะคะ ใส่คอลล่าป้องกันไว้ไม่ให้น้องหันไปกัดอุปกรณ์ หรือว่ากัดตัวช่างเอง หรือว่ากัดเจ้าของเองนั่นแหละ แล้วทีนี้เราก็จะทำงานง่ายขึ้น แต่ว่าในแมวตัวไหนที่นิ่งก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ อย่างพี่ช่างเจอแบบลูกค้าประจำอะไรเงี้ยมาบ่อยๆ เราก็ไม่ค่อยใส่นะ
ใกล้เสร็จแล้วนะครับ พี่ช่างต้องพูดเบาๆ เพราะว่าน้องสมาธิ <laughs> น้องต้องใช้สมาธิไม่งั้นเดี๋ยวจะเลยจะน้องจะดิ้นอีก เออใจเย็นๆลูกใจเย็น
พอดีน้องเป็นแมวรุ่นแมวรุ่นก็จะประมาณนี้
น้องจะไม่ค่อยได้เข้าร้านนะ
นิ่ง
น้องก็เลยจะไม่ค่อยนิ่ง พี่ช่างจะต้องค่อยๆตะล่อมกัน <laughs> อาบน้ำตัดขนแล้วน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นนะครับ ตัดขนสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเบี่ยงวีนรับหมดนะ
ต้องไม่ต้องช่วย
เรามีบริการรับส่งด้วย อาบน้ำตัดขนไม่ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบครับ
เก่งมาก
ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเบี่ยงวีนรับหมด บริการรับส่งติดต่อนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ที่ตัดขนสั้นนี่เป็นเพราะว่า ลดการสะสมความชื้นที่ผิวหนังและขนนะครับ ลดโอกาส เกิดการเกิดโรคผิวหนังนะครับ ลดผื่นแดงผื่นคันด้วย จะได้ดูแลรักษาง่ายแล้วครับ อาบน้ำเป่าขนแห้งไว แปรงขนได้อย่างทั่วถึงนะครับ <laughs> น้องจะไม่ค่อยไม่ค่อยอยู่นิ่ง ใจเย็นๆลูกใกล้เสร็จแล้วจะได้กลับบ้าน โอเคครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ แก้เสร็จแล้วนะครับ พี่ช่างตัดขนให้กับน้องแมวนะครับ เป็นทรงขนสั้น ทรงนี้จะดูแลง่ายนะ ทรงขนสั้นหน้ากลม ไว้หางทรงหางกระรอกนะครับ จะช่วยลดความอับชื้นที่ผิวหนังและขน ลดการเกิดขนพันกัน ลดการเกิดความอับชื้นที่ทำให้เกิดผื่นแดงผื่นคัน แล้วก็โรคผิวหนังนะครับ ลดการสะสมเห็บหมัดได้ด้วย อาบน้ำเป่าขนแห้งไวดูแลง่ายครับ พี่ช่างตัดเสร็จแล้วน้องยังไม่เคยตัดร้านมาก่อนนะครับ ก็เลยจะค่อนข้างที่จะดิ้นนิดนึงนะ ต้องช่วยกันจับตัดขน
อีกแล้ว
อาบน้ำตัดขน <laughs> ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นนะครับ ไม่ใช้ยาซึม ไม่วางยาสลบ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่สี่สี่สามนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันครับ
โอ้ยตัดผมไหนดิ
รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจร สุนัขพิการ ตามมูลนิธิต่างๆด้วย อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ ช่างช่วยกันจับกัน น้องจะ ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ ต้องระวังนะครับ เวลาพี่ช่างใช้กรรไกรพวกนี้มันมีความแหลมคมไม่ให้น้องสะบัดโดนคมกรรไกรได้นะ จะต้องระวังให้น้องปลอดภัย แล้วก็ไม่ให้น้องหงุดหงิดด้วย ไม่งั้น น้องอาจจะหันมางับพี่ช่างได้ ตัวนี้มาตัดขนอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเจ้าของตัดขนมาก่อนแล้วเป็นเป็น trimmer นะ ทำให้ขนค่อนข้างสั้น
สั้นหน่อย
เราก็เลยต้องไถให้เท่ากับที่เจ้าของไถมารอยเดิมอยู่แล้วนะครับ
อันนี้ย้อนแล้วนะนี่ยังได้ยังไม่เท่า
<laughs>
trimmer เลย
โอเคครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ขอบคุณครับ